สวัสดีครับ ผมดร.ธีรพล พูลศิริ จากบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมครับ
ครับผมบัณฑิตพัฒนาศักดิ์ครับ จากบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมครับ
และเป็นการ convert นะครับด้านแก๊สส่วนเกินนะครับแล้วก็แปลงมาเป็นตัวของคาร์บอนนาโนทิวบ์หรือท่อนาโนคาร์บอนครับ ผมขออนุญาตอธิบายเลยนะครับว่าปตท.สผ.เนี่ย เราเป็นบริษัทที่มองถึง การพัฒนาองค์กรให้เป็นองค์กรแห่งความยั่งยืนและก็อยู่ร่วมกับสังคมอย่างสมดุลและสิ่งแวดล้อมเช่นกันนะครับเราให้ความสำคัญกับการ ลดแก๊สเรือนกระจกสาเหตุของภาวะแห่งโลกร้อนนะครับอย่างเช่นนโยบายที่เราบอกเรื่อง Net Zero Carbon Emission เราก็มีเป้าหมายที่จะลด ให้ก๊าซเรือนกระจกสุทธิเนี่ยให้เป็นศูนย์จึงให้ความสำคัญต่อนวัตกรรมในการที่จะเอาแก๊สส่วนเกินนะครับที่มาจากการผลิตปิโตรเลียมเนี่ยมาแปลงให้เป็นสารที่เป็นประโยชน์ในการพัฒนาด้านอุตสาหกรรมต่างๆก็คือตัวคาร์บอนนาโนทิวบ์หรือท่อนาโนคาร์บอนครับอุตสาหกรรมใดก็ตามที่มันมีเรื่องของแก๊สส่วนเกินหรือมี flare ซึ่งแก๊สดังกล่าวเนี่ยถ้าหากเผาไปก็จะกลายเป็นแก๊สเรือนกระจกเราเทคโนโลยีตัวนี้ไปจับเพื่อลดการเกิดก๊าซเรือนกระจกได้ นะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ได้เนี่ย ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าสูงใช้ในอุตสาหกรรม ได้หลายๆด้านในอนาคต
ตัวนวัตกรรมนี้ ทำเทคโนโลยีอยู่2ประเภทนะครับ ประเภทแรกคือเรื่องของตัวปฏิกรณ์เคมี เพื่อจะแปลง ตัวมีเทน อยู่ในก๊าซส่วนเกินเนี่ยให้กลายเป็นคาร์บอนนาโนทิวบ์ผ่าน ตัวเร่งปฏิกิริยาที่ทางหน่วยงานเทคโนโลยีได้พัฒนาขึ้นมานะครับ โดยคาร์บอนนาโนทิวบ์เนี่ยสามารถเอาไปใช้ในอุตสาหกรรมคล้ายๆตัวแบตเตอรี่ หรือว่าตัวที่ใช้กับ Advanced Material หรืออุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ที่มีมูลค่าสูง แล้วก็เป็น Material ที่ใช้ในอนาคต โดยปัจจุบันทางหน่วยงานเทคโนโลยีได้พัฒนา อุปกรณ์ต้นแบบ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ กำลังจะออกแบบ เพื่อที่จะ ขยายกำลังการผลิตในขั้นต่อไปนะครับ โดยคาร์บอนนาโนทิวบ์ปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยต้องนำเข้า จากต่างประเทศ
ครับ
แล้วก็มันเป็นเรื่องของการที่เราแปลง วัสดุที่เป็นเวสให้กลายมาเป็นมีอุปกรณ์ที่มีคุณค่า ก็คิดว่ามันจะตอบโจทย์ทั้งด้านเรื่องของ GHG reduction แล้วก็รวมไปถึงการสร้างมูลค่า เป็นสิ่งที่ปตท.สผ.จะใช้ความพยายามในการ พัฒนาเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมเพื่อตอบโจทย์ทั้งธุรกิจและสังคมสิ่งแวดล้อมต่อไปครับ
ครับ แล้วก็ส่วนที่สำคัญอันหนึ่งที่ผมอยากจะเรียนก็คือว่าการขยายธุรกิจ จากผลิตภัณฑ์นี้เพื่อไปใช้ต่อไปได้ ปัจจุบันเนี่ยเราได้มีการร่วมมือกับบริษัทในเครือปตท.นะครับ เพื่อจะลองเอาเทคโนโลยีดังกล่าวเนี่ยหรือแล้วผลิตภัณฑ์ดังกล่าวเนี่ย ไปใช้ในอุตสาหกรรมที่เขากำลังดำเนินการอยู่ ซึ่งอยู่ในช่วงที่กำลังทดลองทดสอบผลอยู่ ว่าได้ผลอย่างไรก่อนที่จะตัดสินใจเพื่อจะพัฒนาในเชิง เป็น pilot หรือโครงการนำร่องหรือพัฒนาทางเชิงพาณิชย์ต่อไปครับซึ่งปตท.สผ.ก็ยินดีถ้าหากว่ามีบริษัทใดในประเทศไทยที่สนใจอยากจะมาร่วมพัฒนาหรือมาร่วมลงทุนในเทคโนโลยีนี้เช่นกัน ครับ